ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ช่องพังน้องแตงโมนะคะ นี่นะคะ วันนี้พาน้องแตงโมเลาะนะคะ พาน้องแตงโมเลาะป่าอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็จะได้ให้น้องนะคะ ได้เดินออกกำลังกายนะคะ เล่นอีกแล้วนะคะ ป่าดินอีกแล้วนะคะ บรรยากาศในป่านะคะบรรยากาศในป่านะคะ
นี่กลมมาละ หลัง
ปล่อยให้น้องเป็นอิสระนะคะ อะไรน้องแตงโมหนูได้อะไร อะไรอยู่บนหลังของหนูนะ น้องแตงโม
เก็บหญ้าไปกินรอบดึก
<laughs> นี่น้องกินหญ้าด้วยนะคะ แล้วก็นะคะ เก็บอาหารสำรองนะคะ เก็บอาหารสำรองไว้กินนะคะ กินยามเย็นนะคะ
โอ้เวลากันเนี่ย
นี่นะคะ
เนี่ย
บรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ
เฮ้ย โอ้เนี่ย
หนูไอเอิญดิกันลวงเอาไปเกเด้อ
เยอะกันนะเยอะเยอะ เนี่ย
เฮ้ เยี่ยมเลย เอาไปจูเออ ตะเกเหาะเนาเด้อ ตะเกเด้อ ตุเนาะ โอ้ยผ้าเหลือม นะคะ เหมือนช้างป่าเลยนะคะ น้องแตงโมของเรานะคะ มาให้น้องนะคะ ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ เหมือนช้างป่า หลงมานะคะ อะไรตกลงมาน้องแตงโม โอ้ย <laughs> นี่นะคะ กินด้านหน้าออกด้านหลังนะคะ ก็จะให้นะคะ จะให้ ได้ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะ
Pak, dah pak. Yo. Chào bye bye, phao lốp đúng. Đức từ đây còn hả?
นี่นะคะ ก็จะปล่อยให้น้องแตงโมนะคะ อยู่แบบอิสระเลยนะคะ ปล่อยน้องอยู่ในป่านะคะ
Bên này tuổi anh tuổi thật là nó. Chào bye bye, phao lốp đúng. Hả? Và to là cái có cái này có cái này. Ôi, chỉ tao mà soi kìa ấy. Khóc. Ví dụ, dễ. Rồi dễ. Rồi. Phải tăng. Đi tới ngồi. Thôi.
เซตนี่นะคะบอดี้การ์ดของน้องนะคะ พี่โคกนะคะ
Không.
เพื่อนต่างสายพันธุ์นะคะของน้องแตงโมนะคะ พี่โคกนะคะ ไปไหนไปด้วยตลอดเลยนะคะ พี่โคกของน้องแตงโมนะคะ
<laughs>
ทำอะไรจ้าพี่โคก ฮะ มาเฝ้าพี่แตงโมเหรอ เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ น้องแตงโมนะคะ เดินไปเรื่อยๆแล้วนะคะ
แกก็ลองเอาโอ้ แล้วยางเราได้ปัญหา
นี่นะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศยามเย็น ในวันนี้นะคะ มีช้างหลุดมาหนึ่งเชือกนะคะ มีช้างหลุดมาหนึ่งเชือกนะคะ ก็น้องแตงโมของเราเองนะคะ น้องก็กินหญ้านะคะ กินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ
Lagi quan ạ, cáiลอง มาครับ
หมูอ้วนของเรานะคะ หมูอ้วนของเราทำอะไรเอ่ย
กินหญ้า
หมูอ้วนของเราเดินกินหญ้านะคะ มั่วโคก ด้วยนะคะ กินด้วยเล่นไปด้วยนะคะ แตงโมจ้า
เจ้าอ่ะ ไกลเลยนะฮะเนาะ มองหาไกลมองครับ
ตัวแดงเลยนะคะ น้องแตงโมนะคะ ตัวแดงเลยนะคะ ชอบสปาดินมากๆเลยนะคะ กินหญ้านะคะ กินหญ้าอยู่ในธรรมชาติอย่างมีความสุขเลยนะคะ น้องแตงโมสาวทองของเรานะคะ นี่ก็ให้นะคะ มาให้นะคะ ให้แม่ๆนะคะ ได้เห็นบรรยากาศนะคะ บรรยากาศยามเย็นเลยนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ ของสวนไทยพัทยานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
เราจะแก้ละ คือปาพี่โมแก้สิ
เอ้ยมัวเดินน้อยนี่
ก็ไป จ่าเป็นกิจะเลย
นี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ก็พาน้องแตงโมนะคะ มาออกกำลังกายนะคะ ยามเย็นนะคะ
เวลาอยู่ลุงมากันไหน จ๊ะ อยู่ลุงบ่ ฮะ อยู่ลุงบ่
ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้พังน้องแตงโมด้วยนะคะ น้องก็นะคะน้องมากินหญ้านะคะ มากินหญ้าในยามเย็นนะคะ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ พังน้องแตงโมนะคะ สวัสดีค่ะ